ทำไมพี่อ้อยถึงเลือกโบต้าพีนะคะ เริ่มต้นจากพี่อ้อยอยากมีรายได้ค่ะ อยากมีรายได้เพิ่มอีกช่องทาง อยากมีกำไรหลายๆแสนต่อเดือนนะ ด้วยคิดว่าตัวเองสามารถทำได้ก็เลยมองหาโอกาสนั้น แล้วก็มาเจอกับสินค้าที่ชื่อว่าโบต้าพี ครั้งแรกที่ตัดสินใจลองก็คือเปิดบิล 10 ซอง 4,990 บาทนะคะ มาลองทานเองก่อน แล้วปรากฏว่าเฮ้ยทานแล้วไม่มีอาการข้างเคียงอะ่ะ ทานแล้วรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นนะ แต่ตอนนั้นไม่ได้ลงมือลดน้ำหนักนะ ยังไม่ได้ลดน้ำหนักนะจริงๆจังๆนะคะ ทานแล้วก็ควบคุมอาหารบ้างทานแบบ ไม่ได้จริงจังมากมาย แต่ว่าหุ่นก็เริ่มเปลี่ยนนะ สุขภาพเริ่มดีขึ้น แล้วมีความสดใสมากขึ้นนะ ก็เลยตัดสินใจตามส่องตัวแทนหลายๆคน หรือว่าลูกค้าแล้วเห็นว่ารีวิวที่โบต้าพีมีอ่ะไม่ได้จ้างอินฟลูเอนเซอร์นะ มาจากฐานลูกค้าที่เป็นแฟนพันธุ์แท้แฟนคลับที่กินจริงเห็นผลและมารีวิวให้ แล้วกิจกรรมที่โบต้าพีมีให้กับตัวแทนอ่ะ มันเป็นไปในทางเชิงสร้างสรรค์ สร้างการพัฒนาศักยภาพของตัวแทนให้เติบโตขึ้นจากข้างในเนาะพี่ก็เลยตัดสินใจขายอย่างจริงจังและประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ส่งของคือกำไรสูงสุดต่อวันอะ30,000 บาทต่อวันนะตอนนั้นนะแล้วก็มียอดขายบางวันอะถึงสูงสุดถึงหลักแสนนะคะ เป็นการขายปลีกนะ มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากสำหรับพี่คือได้รายได้วันละ 100,000 บาทอะทุกคนกว่า 100,000 บาทก็มีแล้วแต่ละวันก็คือว่าไม่ต่ำกว่า 50,000 บาทเนาะทำให้พี่ประสบความสำเร็จรู้สึกประสบความสำเร็จรู้สึกว่าประทับใจกับแบรนด์นี้มากแล้วหลังจากนั้นเนี่ย พี่ก็เลยตัดสินใจอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นจากคนที่มีเสื้อผ้าล้นตู้ใส่ไม่ได้ทั้งอำเภอไม่มีเสื้อผ้าที่จะใส่จากไซส์ 2XL นะคะ จากน้ำหนัก 75 กิโลคือแบบจะหาเสื้อผ้าใส่แต่ละครั้งเนี่ยแทบร้องไห้หรือบางครั้งก็ร้องไห้จริงๆนะเวลาแฟนชวนออกไปงานเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าจะใส่ค่ะทุกคนคือใส่ได้แต่มันไม่สวยอะทุกคนรู้สึกคุณค่าในตัวเองลดลง ก็เลยมองหาวิธีว่าในเมื่อคนอื่นเปลี่ยนแปลงได้เราทำให้ลูกค้าเรากินแล้วเปลี่ยนแปลงได้ จะเป็นไปได้ไหมที่เราอ่ะจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ถูกต้องคือก่อนหน้านี้พี่เคยลดน้ำหนักแบบผิดวิธีแล้วก็พังมากนะทุกคนแล้วแบบระบบเผาผลาญมันไม่ดีแล้วประกอบกับอายุที่เยอะขึ้นนะ หลังจากที่ตัดสินใจเรียนรู้นะคะ ไม่ลองผิดลองถูกแล้วนะต่อไปนี้จะลองถูกอย่างเดียวนะ เรียนรู้หลักโภชนาการการออกกำลังกายที่ถูกวิธีนะ เพราะว่าเคยบาดเจ็บจากการออกกำลังกายแล้วใช้เวลา3 เดือน 3 เดือนกว่าจะหายเนาะตอนนั้นเอ็นข้อมืออักเสบนะคะ แล้วก็เจ็บเข่าเนาะประกอบกับพี่เคยมีอุบัติเหตุปวดเข่าด้านขวาจากมอเตอร์ไซค์อุบัติเหตุตั้งแต่ตอนสาวๆเนาะตั้งแต่ตอน 25 แล้วแผ่นรองกระดูกเข่าอ่ะมันช้ำนะแล้วมันก็ไม่หายการที่เรามีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นจะเป็นภาระให้กับแผ่นกระดูกอ่อนที่รองกระดูกข้อเข่ามาก คือเป็นภาระให้กับเข่า แล้วก็ศึกษาการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ รวมทั้งการทานอาหาร การลดน้ำหนักครั้งนี้พี่ใช้โบต้าพีเป็นตัวช่วยทำให้พี่ออกกำลังกายได้สนุกขึ้นได้อึดขึ้น แล้วก็ฟื้นตัวได้ง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นนะคะการทานอาหารที่ถึงรอบนี้ไม่มีการอดอาหารก็คือทานข้าวแกงปกติเลย แต่เรารู้ว่าอะไรควรทานเท่าไหร่อะไรที่ ควรเลี่ยงนะคะทำให้รูปร่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วภายใน 3 อาทิตย์นะคะทำให้พี่เปลี่ยนหุ่นจาก 2XL นะคะมาเป็น XL ได้นะคะแล้วก็พุงจากพุงตัวโออ่ะพุงตัวโอพุงโอ่งอ่ะทุกคนก็แค่ไกลๆจะเป็นพุง S ขึ้นมานะคะแล้วภายใน 3-4 เดือนน้ำหนักก็หายไป 10 กิโลซึ่งเป็นไขมันเลยนะคะทุกคนแล้วสัดส่วนเปลี่ยนชัดที่สำคัญคือดูหน้าเด็กลงแล้วก็ดูออร่าขึ้นนะคะหลังจากนั้นพี่ก็ทานโบต้าพีมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอเนาะก็ทำให้พี่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้วรู้สึกสุขภาพดีขึ้นด้วยหลังจากที่ ได้รายได้จากโบต้าพีแล้วได้รถ7ที่นั่งจากโบต้าพีแล้วมีเงินเก็บจากโบต้าพีแล้วก็มองเห็นโอกาสนะโบต้าพีจัดงานสัมมนาแรกๆพี่ก็ไม่ได้ไปนะแต่เมื่อเอาตัวเองเข้าไปคลุกคลีอยู่กับคนสำเร็จและเห็นคนสำเร็จที่อยู่ในแบรนด์มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นคือมีคนทำได้อะค่ะทุกคนก็เลยรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันเอามาต่อยอดได้นี่มันทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะแล้วหลังจากที่เราเข้าไปคลุกคลีอยู่กับแบรนด์นะเอาตัวเองเข้าไปอยู่กับบริษัทเราได้เรียนรู้พัฒนาจากข้างในของเราเองได้เติบโตจากข้างในมองเห็นอะไรในเชิงที่เป็นไปได้ทุกอย่างมีความเป็นไปได้ในเชิงสร้างสรรค์และเชิงบวกเพิ่มมากขึ้นที่เราจะเอามาต่อยอดได้ในอนาคตนะคะคือมีคนสำเร็จมากมายที่อยู่ในแบรนด์นี้ก็เลยเป็นหลักฐานให้พี่มั่นใจที่จะก้าวต่อไปกับแบรนด์โบต้าพีค่ะ